เปิดปมชีวิตรักสุดช้ำ นิโคล เทริโอ ประกาศจะไม่เชื่อคำพูดใครอีก หลังอดีตคนรักเคยทำเจ็บแสบ เรียกได้ว่าเป็นนักร้องยุค 90 ที่มีชื่อเสียงมากที่สุดเลยก็ว่าได้สำหรับนิโคล เทริโอ นักร้องสาวที่มีชื่อเสียงจากผลงานเพลงกะโปโลคลับและบุษบาหน้าเป็น ซึ่งครั้งหนึ่งนิโคลได้ออกรายการโดยได้เปิดใจถึงคนที่ผ่านเข้ามาในตอนนี้ จะต้องเป็นอย่างไร โดยทางด้านนิโคลได้เปิดใจเอาไว้ว่า จะไม่เชื่อในคำพูดอีกแล้ว จะต้องดูและศึกษาให้เยอะๆก่อน การกระทำน่าจะเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด เพราะบางทีคำพูดมันก็เป็นแค่คำพูด แต่ว่าการกระทำมันพิสูจน์ได้ เพราะฉะนั้นก็ไม่รีบดีกว่า ค่อยๆเป็นค่อยๆไป อย่างกับทิกเกอร์เราก็จะสอนนะ ว่าถ้าลูกโตขึ้นไปแล้วมีแฟนลูกจะต้องให้เกียรติผู้หญิง ผู้หญิงเป็นเพศแม่ต้องดูแลเอาใจใส่อะไรแบบนี้นั่นเอง